เท่งน้อย เอนจอยโชว์
ทำกินบนแผ่นดินทองมีทุนสำรองคือสมองและแรงกาย หยัดอยู่คู่ถิ่นแดนไทย เสียงเพลงคือกำลังใจ นี่คือเกษตรไทยและหัวใจลูกทุ่ง ทำกิน
พบกับรายการเกษตรไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับทางเพนทีวี 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งตอนเย็นๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมชมนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วเจอกันนะครับไปแวว
นี่คือเกษตรไทยและหัวใจลูกทุ่ง
กลับเข้าสู่ช่วง High Show High Request นะครับแหมวันนี้มัคคทายกมีโอ้ไม่ใช่นะครับวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าศิลปินที่จะมานี้เดินทางมาไกลมากครับโอ้โหข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นเครื่องบินมาครับค่าเครื่องบินยังไม่ได้จ่ายเลยนะครับโอ้เข้าท่าดีแท้ๆเลยนะครับศิลปินที่จะมาโชว์วันนี้ครับเขามีชื่อว่าคุณกวางสุภาวดีนะครับเพลงที่จะมาโชว์ก็คือเพลงรักแท้แพ้เพื่อนนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับถ้าพร้อมแล้วพบกับคุณกวางสุภาวดีได้เลยครับรักแท้แพ้เพื่อนครับเชิญชมเลยครับ
สวยสุดซึ้งละสาวเมียงขอนแก่นงามเป็นแม่นละสาวเมียงอุดรพาสัญจรละฮอดเมืองหนอง
มันเข้าท่าดีแท้ๆครับท่าเต้นทำนองนี้นะครับนี่เขาเรียกว่า footwork สอนมาโดยอาจารย์จอยนะครับสอนผมตะกี้นี่เองครับขอบคุณอาจารย์จอยมากๆเลยนะครับกลับเข้าสู่ช่วง High Show High Request นะครับแม่ในช่วงเรียกร้องกันมาเลยนะครับศิลปินเรามาถึงแล้วนะครับตะกี้ลงจากเครื่องมาหมาดๆเลยนะครับเครื่องสูบน้ำนะครับ <laughs> ไม่ใช่เครื่องบินนะครับไม่ใช่นะครับมาจากรถใหม่ๆเลยนะครับแต่งตัวบนรถเรียบร้อยแล้วนะครับศิลปินที่จะมาโชว์ในวันนี้นะครับเขามีชื่อว่าคุณจักริดนะครับสินธุรำนะครับ จะมาในเพลงขอหอมแก้มแน่นะครับอัลบั้มรักสาวโรงงานนะครับแม่ก็เป็นศิลปินที่หน้าตาดีคนหนึ่งเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเสียงเพราะๆหน้าตาดีๆของคุณจักริดกันเลยครับเชิญเลยครับ กลับเข้าสู่ช่วงของ
เจาะเกราะเจาะเกราะลูกทุ่งค่ะ
เจาะเกราะลูกทุ่งนะครับเจาะเรื่องราวดีๆกับลูกทุ่งที่กำลังมีชื่อเสียงนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มีมิวสิกวิดีโอให้ผ่านหูผ่านตาไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ศิลปินที่จะมานี่ก็จะมาในเพลงแลแลแลนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณวินัยรุ่งปราการนะครับ
ราการค่ะใช่ค่ะ
จะมาในเพลงวินัย
วอนแฟนค่ะ
นะครับพร้อมแล้วพบกับคุณวินัยในเพลงวินัยวอนแฟนได้เลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีพี่ออสครับ
สวัสดีครับคุณเท่งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เพราะมากเลยนะครับเตียงกว้างนี่พี่ออสนี่เพลงนี้ใครเป็นคนประพันธ์ครับพี่ออสครับ
ได้รับเกียรติจากอาจารย์สลาคุณวุฒิผมบรรจงเขียนให้อย่างสุดยอดเลยครับผมสำหรับผลงานเพลงนี้
ผ่านไปแล้วตามสัญญาเลยนะครับนี่ติดตามชมดีๆครับเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินครับผมจะ ออกไปอีกครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับนี่ผมจะออกไปเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับที่พัดพงนี้นะครับ เรียกรถได้ยังครับ อะไรนะ โมไซค์ก็ไม่ว่างจักรยานเหรอจักรยานก็ได้โอเคครับจักรยานครับ ไปเลยครับไปที่พัดพงโดยจักรยานครับไปเลยครับถ้าไม่เคยมาเที่ยวต้องมาครับ นี่ขายนาฬิกาใช่ไหมครับขายดีไหมครับ พอได้ ขายพอได้นะครับแต่ถือกรรไกรด้วยครับหวาดเสียวจริงๆเลยนะครับไปชมกันต่อครับข้างในครับ แม่สุดยอดจริงๆเลยครับ โอ้โหร้านนี้สะดุดใจสะดุดตามากเลยครับเอ๊ะเขาจะให้เข้าไหมเนี่ยโอ้โห สวัสดีครับรู้เจ้าของร้านอยู่ไหนครับ
ผมเองครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับผม
คุณพี่ชื่ออะไรฮะ
ผมมิสเตอร์โคครับ
มิสเตอร์โคครับนี่ชื่อร้านอะไรครับ
อาร์ต KO อาร์ตครับ
KOR นะครับ ที่ผมเดาไม่ถูกก็สี่ยอดกุมารใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่นะครับนี่คือ
กันดั้มเหมือนกัน
กันดั้มนะครับโอ้โหการ์ตูนสมัยก่อน
คล้ายๆคล้ายๆนะฮะไม่ใช่ว่าเลียนแบบโดยตรงอันนี้
อ๋อนี่คือโครงล่างครับ
ทำด้วยมือครับผมใช่ครับ
รู้สึกว่าจะมีศิลปินต่างประเทศมาด้วยนะครับนี่ดาราเลยฮอลลีวูดเลยครับคุณชองคอสแวนดัมนะครับนี่โหโอ้โหมาไกลจริงๆเลยถ้าบ้านใครชอบมีหยักใยเยอะนะครับต้องโต๊ะนี้เลยนะครับ แม่ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ครับเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะครับ
อันนี้ก็ทันสมัย
คุณพี่จะเปิดทีวีเหรอฮะ
อ่ะอันนี้
รีโมท
รีโมทครับ
โอ้เคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับนี่เราเห็นที่นี่เป็นที่แรกเลยครับที่เคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับนี่ โอ้โหนี่ ทำกี่ปีแล้วนะคุณพี่
ก็ครับ 6 ปีครับผม
6 ปีแล้วครับแม่
ก็ทำมานานนานมากเลยครับ
ครับผมเอาละครับเราจะไม่ปล่อยให้เขาหมุนมากครับเพราะเขาจะเวียนหัวเลยกันครับช่วงนี้เราไปฟังเพลงสนุกๆกันในด้านห้องส่งเลยดีกว่านะครับแม่ไปเลยครับผมจะเข้าไปในจอทีวีแล้วนะครับ โอ้ยเกือบมาไม่ทันนะครับโอ้โหตะกี้ร้านของคุณพี่เขาสุดยอดเลยจริงๆครับแหม่มีหุ่นยนต์ด้วยนะครับโอ้โหเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหแหม่ผมจะพูดแบบหุ่นยนต์ให้ดูเลยครับแหม่สุดยอดจริงๆครับแหม่รู้สึกจะเป็นง่อยซะแล้วครับแหม่คงไม่เท่าไหร่แล้วครับแหม่มีแต่ของเหล็กๆตะกี้ที่ผมมาโดยวิธีไหนรู้ไหมครับ งงละสิผมมาโดย มาเหล็กครับผมมาทางรถไฟครับ ชาติไทยครับประเทศไทยครับทาง T Channel นะครับรายการมันทะลุจอนะครับ <laughs> อยู่กับผม vj เท่งน้อยกันอยู่ครับตามสัญญาเลยครับ <laughs> เราจะพาท่านไปพบกันที่ถนนข้าวสารต่อนะครับพร้อมเลยครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ <laughs> ท่ามกลางสาวสวยครับโอ้โหตะกี้นี่ฟังเพลงกันไปแล้วแหมสนุกจริงๆครับแหมฟังไปดิ้นไปนี่กำลังทำอะไรอยู่ฮะ มีเมียเด็กต้องมันปวดเช็คใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับแหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเรือใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้เราเรียกว่าสามล้อโบราณครับ
สามล้อเลยครับ 1 2 3 สามล้อโบราณนะครับแต่ว่าคนขับไม่โบราณเลยนะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
บัวพันธ์จันแจ้งครับชื่อเล่นชื่อดอน
บ้าน ชื่อเล่นชื่อดอนบ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่บ้านนาทุ่งจังหวัดศรีสะเกษครับอีสาน
แล้วใช้บริการยังไงครับรถสามล้อ
อ๋อบริการนี่จะต้องเที่ยวสำหรับพวกต่างชาตินั่งเที่ยวรอบเกาะนักเนี่ยเกาะรอบแถวบางลำพูเรามาจอด
ครับ ผมอยู่บนรถนี่ผมดูดีมากเลยนะครับนี่แม่รู้สึกอยากจะปั่นจริงๆเลยครับ
แล้วจะมีเพลงให้ด้วยนะครับ
มีเพลงด้วยนะครับนี่
คลายเครียดครับ
เพลงลูกทุ่งสตริงหมอลำมีหมดเลยนะครับโอ้โหอยู่ในนี้นะครับ สุดยอดจริงๆเลยครับนี่ครับ บรรยากาศอย่างนี้ครับ
3 ล้อครับมาเทียบ
100 บาทเท่านั้น100 บาทจริงๆครับพี่เอ๋ย
100 บาทจริงๆครับคุณพี่โอ้โหคุย100 บาททำไมแพงอย่างนี้โอ้โห โอ้ยแต่ว่าผมเป็นคนที่เป่าขลุ่ยได้ดีมากเลยครับผมจะเป่าให้ดูนะครับ ไม่ใช่ต้องเป่าให้ถูกลักษณะครับเป่าขลุ่ย ตา ต่อเลยนะครับโอ้ยสุดยอดครับแหมไม่ต้องโชว์มากเลย
อันนี้เลยครับ อันนี้อะไรครับเขาเรียกอะไรนะพี่ cotton field หรือเปล่าครับ
สายใหม่ครับ
สายไหมสะพานใหม่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหผมหาตั้งนานผมไปสะพานใหม่ผมหาสายไหมไม่เจอ เราจะดูวิธีการทำ นี่ครับเป็นวิธีการทำสะพานใหม่ไม่ใช่นะครับสายไหมนะครับสายไหมอยู่ใกล้สะพานใหม่แน่นอนเลยนะครับแม่ผมนึกถึงบรรยากาศแบบเขาเรียก Temple of the Party นะครับคือว่างานวัดแถวบ้านผมมีอย่างนี้เลยนะครับมีหนังกลางแปลงด้วยนะครับ5 บาทเท่านั้นหนังกลางแปลงโอ้ดูหนังไปด้วยมิตรชัยบัญชาครับโอ้โหเข้าท่าดี เข้าท่าดีแท้ๆนะครับขอให้สายไหมนี่ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าเลยนะครับแม่สายไหมต้องชิมเท่าไหร่ครับ นะครับ หวานครับหวาน อย่าลืมครับสายไหม
ว่าทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าขายก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับคุณพี่เขาสนุกสนานมากเลยผมเพิ่งเคยเห็นนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตยังแพ้ก๋วยเตี๋ยวเรือพี่เขาเลยครับเอาจริงๆจังๆครับนี่
อันนี้เขาเรียก ทำ henna painting
painting นะครับ
สามารถอยู่ได้ถึง4 สัปดาห์
4 สัปดาห์เลยเหรอครับ
ครับแล้วสามารถจะทำสีได้มีเจ้าเดียวในถนนข้าวสารที่ทำได้ไม่รับสักครับ
ไม่รับสับ paint อย่างเดียว
paint อย่างเดียวเพราะเราไม่อยากให้ใครเขาเจ็บแต่ว่านี้สามารถที่จะอยู่ได้นานแล้วก็แบบสวยโดยที่แบบไม่สั่งจะเปลี่ยนเวลาจะทำอะไรก็ได้
ครับ สวยแบบธรรมชาติว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ธรรมชาติลงโทษนี่แหละใช่ไหมครับ
ลงโทษเลยครับ
โอ้โหครับขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับนี่อย่าลืมแวะมาครับที่ถนนข้าวสารนี่ครับแบบมา
ครับ
paint กันครับแบบสวยงามเลยทีเดียวเชียวแหละครับเดี๋ยววันหลังผมจะแอบมา paint ครับแม่
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยจริงๆเลยไม่หาได้มีแต่สาวสวยๆทั้งนั้น
แม่สวยงามจริงๆเลยครับนี่ครับแล้วที่นี่คือที่เอานี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเอาโอ้ยที่นี่ห้องส่งครับโอ้ยทำไมโอ้โหเดินพาท่านผู้ชมชมนี่เคลิ้มเลยนะครับเดินมาถึงห้องส่งเลยโอ้โหแม่ขยันจริงๆ
ไปกันที่อื่นต่อครับ
vj คนนี้ขยันจริงๆขยันทั้งทีมง แม่น่าพิจารณา